วันนี้จะพามาดูนะครับผมเพื่อนคู่ใจของผมนะครับ นี่ สีทอง ซีรีส์เจ็ดสิบนะครับ ของโค้ด นี่ครับ ไม่มีลูกนะครับ สีทองหนึ่งกระบอก เอาลูกออกให้ตัวนี้ก็เป็น ซีรีส์เจ็ดสิบนะครับของโค้ดนะครับ ไม่มีลูกนะครับ ให้เพื่อนดู นี่ครับ อ่า ต่อด้วย ตัวนี้ คู่ใจเลยตัวนี้ลูกรักเลยนะครับ คิมเบอร์นะครับ เพื่อนๆชอบกระบอกไหนครับผม อันนี้เป็นตัวคู่ใจของผมนะครับ ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าชอบไหมอันนี้แค่เป็นเพื่อนคู่ใจของผมนะแค่สามกระบอกหรือว่าถ้าอยากจะดู เป็นรุ่นอื่น คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ไปแล้วครับผม